บ้านนิทานคุณธรรม เรื่องพระคุณของข้าว ยามเช้าในหมู่บ้านเล็กๆ แสงอาทิตย์แรกของวันส่องลงบนทุ่งนากว้างสีเขียวขจี เด็กชายต้นกล้าและเด็กหญิงข้าวหอม วิ่งเล่นไปตามทางดิน เสียงหัวเราะก้องไปทั่ว ทั้งคู่ไม่รู้เลยว่า ทุ่งนาที่พวกเขาเหยียบย่ำอยู่นั้น เต็มไปด้วยเรื่องราวของชีวิตและความอดทนของผู้คน
ข้าวหอมหยิบเมล็ดข้าวขึ้นมา มองอย่างสงสัย เมล็ดเล็กแค่นี้จะกลายเป็นข้าวเต็มทุ่งได้ยังไงนะ ต้นกล้ายิ้มแล้วตอบว่า เพราะมันมีหัวใจของคนปลูกอยู่ในนั้นไง ทั้งคู่หัวเราะเบาๆ โดยไม่รู้ว่า พวกเขากำลังเริ่มเข้าใจ คุณค่าของสิ่งเล็กๆแล้ว
ปู่ชาวนาเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน ข้าวทุกเมล็ดไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะหลานเอ๋ย ปู่เล่าเรื่องสมัยยังหนุ่ม ต้องตากแดดกลางนา ต้องสู้กับฝนและลม ทุกหยาดเหงื่อคือของขวัญให้พวกเราได้อิ่มท้อง ปู่พูดพร้อมมองท้องนาอย่างภูมิใจ วันรุ่งขึ้น เด็กทั้งสองขอช่วยปู่ดำนา เท้าเล็กๆ จุ่มลงในดินโคลนเย็นๆ มือเล็กๆ ปักต้นกล้าอย่างตั้งใจ แดดแรงจนเหงื่อไหล แต่หัวใจของพวกเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้ม พวกเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่า ทุกต้นข้าวต้องผ่านความเหนื่อยและความรักก่อนจะได้เติบโต
หลายวันผ่านไป ต้นข้าวเขียวอ่อน เริ่มโผล่ขึ้นจากผืนนา ข้าวหอมร้องด้วยความดีใจ ดูสิ ข้าวงอกแล้ว ต้นกล้าหัวเราะ เราช่วยกันปลูกเองนะ พวกเขารู้สึกเหมือนเห็นปาฏิหาริย์เล็กๆ ที่เกิดจากน้ำมือของตนเอง
ฝนโปรยลงบนท้องนาอย่างแผ่วเบา เด็กทั้งสองกางร่มไม้ไผ่ มองหยดน้ำที่ตกกระทบรวงข้าว ฝนคงเป็นเพื่อนของข้าวสินะ ข้าวหอมพูด ต้นกล้าตอบเบาๆ ใช่ ฝนช่วยให้ข้าวมีชีวิต เหมือนความรักที่ช่วยให้หัวใจเติบโต
ฤดูฝนผ่านไปไม่นาน ท้องนาก็เปลี่ยนเป็นสีทองอร่าม รวงข้าวเอนไหวตามลมอย่างอ่อนโยน แสงแดดยามเช้าทำให้ทุกอย่างดูราวกับทองคำมีชีวิต เด็กทั้งสองยืนมองด้วยตาเป็นประกาย ภูมิใจในสิ่งที่ตนร่วมปลูกไว้ ถึงวันเก็บเกี่ยว ปู่และหลานๆลงแรงเกี่ยวข้าวด้วยมือ เสียงกรรไกรตัดรวงดังแผ่วๆ ท่ามกลางลมเย็น เหงื่อไหลอาบหน้า แต่ทุกคนยิ้ม ปู่พูดเบาๆ ความเหนื่อยในวันนี้ จะกลายเป็นความอิ่มในวันพรุ่งนี้
เสียงเครื่องสีไม้เก่าดังเอียดเอียดในลานบ้าน เด็กทั้งสองเฝ้าดูเมล็ดข้าวเปลือก เปลี่ยนเป็นข้าวขาวสะอาด ข้าวหอมยิ้มกว้าง เราทำได้แล้ว ปู่หัวเราะ เห็นไหม ของที่มีค่าที่สุด มักเกิดจากความอดทน
กลิ่นข้าวสวยหอมลอยอบอวลทั่วบ้านไม้ เด็กๆนั่งกินข้าวกับครอบครัวอย่างเอร็ดอร่อย ปู่พูดขึ้นช้าๆ จำไว้นะ ข้าวทุกคำคือชีวิตของหลายคน อย่าทิ้งมันแม้แต่เมล็ดเดียว เด็กทั้งสองเงียบและพยักหน้าเข้าใจ
จู่ๆชามข้าวก็หล่นลงพื้น เมล็ดข้าวกระเด็นกระดอนเต็มพื้นไม้ ข้าวหอมรีบก้มลงเก็บด้วยมือสั่นๆ ขอโทษนะเจ้าข้าว หนูไม่ตั้งใจ ต้นกล้าช่วยเก็บด้วย เงียบๆแต่เต็มไปด้วยความเคารพในสิ่งเล็กๆตรงหน้า
ปู่เดินเข้ามา ยิ้มอ่อนโยน แล้วพูดเบาๆ อย่าทิ้งข้าวแม้แต่เมล็ดเดียวหลานเอ๋ย เพราะทุกเมล็ดมีพระคุณอยู่ในนั้น เด็กทั้งสองเงยหน้ามองปู่ ตาเป็นประกายแห่งความเข้าใจ
รุ่งเช้าวันใหม่ เด็กทั้งสองกลับมาที่นาอีกครั้ง คราวนี้ไม่ได้แค่เล่น แต่ตั้งใจปลูกข้าวด้วยหัวใจที่รู้คุณ แสงแดดอ่อนส่องลงบนมือเล็กๆ ที่ค่อยๆ ปักต้นกล้าลงดิน รอยยิ้มของพวกเขาอบอุ่นกว่าครั้งไหนๆ
ยามเย็น แสงสีทองตกกระทบผืนนา น้ำสะท้อนภาพรวงข้าวกับท้องฟ้าเป็นประกาย ข้าวหอมพูดเบาๆ ดูสิต้นกล้า เหมือนฟ้ากำลังขอบคุณเราเลย ต้นกล้ายิ้ม หรือบางทีข้าวอาจกำลังยิ้มตอบก็ได้ ท้องฟ้ายามค่ำเริ่มมืดลง เด็กทั้งสองยกมือไหว้รวงข้าวอย่างนอบน้อม ขอบคุณข้าวทุกเมล็ดที่เลี้ยงชีวิตเรา เสียงปู่ดังขึ้นจากหลังบ้าน ใครรู้คุณข้าว ผู้นั้นก็รู้คุณชีวิต แสงสุดท้ายของวันส่องกระทบท้องนา เหมือนคำสอนที่ยังส่องใจไม่จาง ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ ข้าวทุกเมล็ดเกิดจากหยาดเหงื่อของคนปลูก จากแดดที่แผดเผา จากฝนที่ตกพรำ และจากหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เมื่อเรากินข้าวทุกคำ อย่าลืมเอ่ยคำขอบคุณเงียบๆ ให้กับผืนดิน ฟ้า และมือของชาวนา เพราะการรู้คุณในสิ่งเล็กๆ คือการรู้คุณของชีวิต